ป้าเดือดจัดตบหน้านักเรียนหญิงกลางสถานีรถไฟเหตุไม่ยืนเคารพธงชาติ
ปล่อยมันดิปล่อยมันดิ เอามาปล่อยเลย ปล่อยมันดิ เก่ง พูดดีๆ พูดได้ไงวะ เป็นเด็กนักเรียน
เป็นเด็กนักเรียนหรือเปล่าเนี่ยใส่ชุดนักเรียนเนี่ย
เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมาก เมื่อมีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปที่มีหญิงวัยกลางคนกำลังต่อว่านักเรียนหญิง2คน กลางสถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยตะโกนว่าเป็นเด็กนักเรียนซะเปล่า ใส่ชุดนักเรียนเนี่ย โดยเจ้าของคลิปชี้แจงว่าหญิงในคลิปได้เข้าไปตบนักเรียน สาเหตุมาจากไม่ยืนเคารพธงชาติ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุดังกล่าว เด็กนักเรียนหญิงได้เดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.พระนครศรีอยุธยา ก่อนจะส่งตัวให้แพทย์ดำเนินการตรวจร่างกาย พร้อมทั้งจะต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย จากการสอบถามเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุที่ไม่ยืนตรงเคารพธงชาติในช่วงเวลา 18 นาฬิกา เนื่องจากมีประจำเดือนจึงไม่ได้ยืนตรงเคารพธงชาติ และถูกแม่ค้าคนดังกล่าวตะโกนต่อว่า แต่ตนได้อธิบายแล้ว ซึ่งแม่ค้าก็ไม่เชื่อจึงเกิดการโต้เถียงกัน และถูกทำร้ายร่างกาย ซึ่งหลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟที่ประจำอยู่ที่สถานีรถไฟอยุธยาได้เข้าควบคุมสถานการณ์ และเชิญตัวแม่ค้ามาพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว ซึ่งจะดำเนินการแจ้งข้อหาต่อไป หลังจากทราบผลการตรวจร่างกายของเด็กนักเรียน